สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมนี่คุณป้าขาเลาะนะคะ วันนี้มาเที่ยวชมฟาร์มปูนา กฤษฎาฟาร์มปูนาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้อยู่กับน้อง
อ่าหนูชื่อนาฏนะคะ
น้องงานนะคะอ๋ออันนี้คือปูนาน้ำใสเลี้ยงในกระชัง
ค่ะ อันนี้กำลังทำความสะอาด
คือ พูดง่ายๆ
บ่ออยู่
อันนี้ก็คือที่เราจะขายเป็น
อ่าเป็นพันใช่ใช่ค่ะ
พ่อแม่พันธุ์ แล้วแต่ไซส์ลองจับดูซิไซส์ประมาณเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ลอง
ไซส์เนี้ยจะเป็นอ่ารุ่นพร้อมผสมก็คือจะเป็นประมาณห้าเดือนสี่เดือนห้าเดือนนะคะ ตัวนี้
อืม
ไซส์กระดองจะอยู่ที่ประมาณสี่เซน สี่เซนกว่าๆจ้ะ
เราก็จะคู่เท่าไหร่
อันนี้หนูขายอยู่ที่คู่ละหกสิบบาท
สี่เซนหกสิบ
ใช่ค่ะรุ่นพร้อมผสมหกสิบบาท
อันเนี้ย ที่สวยนี่นี่นี่
ก็ก็คือมันจะค้าๆกันนะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือจะแยกไซส์อ่ะ
โอ้ อ่า อืม จะคัดไซส์ใช่ไหม
อ่ะใช่ใช่อย่างอ่ะไซส์พวกนี้ก็คือจะเล็กรองลงมาอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ก็คือจะไซส์ประมาณ สามเซนครึ่งอันนี้จะอยู่ที่คู่ละสี่สิบแล้วก็จะมีไซส์สองเดือนครึ่งประมาณนี้ไซส์นี้ก็จะอยู่ที่ตัวละสิบห้าบาท
อืม อืม สิบห้า
ใช่แต่ทุกไซส์ถ้ารับเป็นจำนวนเนี่ยเราจะมีราคาให้อีก rate หนึ่งด้วย
อืม
ค่ะไม่ได้ว่า อัตราการแถมก็มีอยู่แล้ว
ถ้าถ้าประมาณคู่ละแปดสิบอย่างที่หนูบอกอะ
ค่ะ
ไซส์ไหน
นู่นค่ะจะต้องไปดูตรงนู้น อันนี้ก็ได้อันนี้จะเป็นตัวผู้
นี่
บ่อนี้ก็คือ
บอ
ใช่บ่อนี้จะเป็นตัวผู้
อืม
ไซส์แปดสิบบาท นะคะกระดองก็จะอยู่ประมาณห้าเซนขึ้นไป
นี่ไซส์แปดสิบ
อายุประมาณหกเดือนนี่ไซส์นี้
อืม
นะคะก็จะรวมๆกันน่ะแหละ
อืม
เล็กใหญ่บ้างนะคะ
อืม
นี่ นี่จะเป็นบ่อตัวผู้พ่อพันธุ์
เอาบ่อตัวผู้
ใช่ก็คือจะดูตรงนี้ได้บ่อ บ่อรวมบ่อรวม ตรงนี้จะเป็นแม่พร้อมลงเดินที่
อ๋อแม่พร้อมลองเดิน อ๋อนี่ไง
อันนี้เราจับมาจากบ่อดินนะดูสภาพเขาตัวแค่นี้เอง
เออ อืม
อันนี้อยู่ประมาณสามเซนสามเซนครึ่ง
อืม แม่พร้อมลงเดิน
ค่ะ
ขายเท่าไหร่ถ้าแม่พร้อมลงเดิน
อ่าพวกนี้คือ แล้วแต่ขนาดนะปกติก็คืออย่างตัวนี้ก็คือจะหนึ่งร้อยบาทอ่าถ้าอย่างนี้ก็คือจะสองร้อยบาทนะคะ
อืม อืม
ไซส์ใหญ่ๆ
แล้วเราเอาไปงี้มันจะไม่เครียดก่อนเหรอ
ถ้ามารับเองเราเราเราขายให้แต่ถ้า ให้เราส่งเราจะไม่ส่งนะพวกตรงนี้ค่ะก็มันจะมีวิธีเอ่อเอาน้องไปอ่ะเราก็คือจะใส่กระบอกไม้ไผ่แล้วให้ไปทับกระบอกเลย
อืม อืม อ๋อ
ตรงนี้ก็คือจะลดอัตราความเครียด
ลองไหม
อืม
ลงได้เยอะ
แม่แม่หนึ่ง แม่ละร้อยเนี่ยน้อง
แม่จ้ะได้
อ่า เราก็ไปใส่
ก็คือใส่กระมังไว้
กากระชัง กระมังกระมังอ่า
ใช่ใส่กระมังใบเล็กๆมันก็ได้ตัวเดียวไม่มีปัญหา
อืม อืม
ค่ะ ตัวเล็ก
ใส่ไว้ในกระมังกระดาษแล้วก็กระบอกวาง
เขาเรียกนะ
อืม
วางไปเลย
ตัวเล็กมันก็ได้ลูกน้อยตัวใหญ่มันก็ได้ลูกเยอะ
อืม
เออ
อืม
อ่ากระดองใหญ่กระดองกระดองอ่าใหญ่ๆเนี่ยห้าเซนขึ้นไปลูกก็อย่างน้อยก็
เออ
ห้าร้อยอ่ะ
ห้าร้อยใช่ไหม
ใช่ห้าร้อย up
อ่า อันเนี้ย
อันนี้จะเป็นไซส์เล็ก
เปิดโชว์หน่อยดิ
อันนี้จะเป็นไซส์เล็ก
ต้องอยู่ในเยอะ
อันนี้นอนเป็นกรองเลย
นี่ ปูเนี่ย
ใช้สองสามเดือนจ้ะ
อ๋อ สองสามเดือน ปูเนี่ยเขาหลบค่ะคุณผู้ชม เราจะดูว่าไม่มีปูไม่ได้หรอกเนี่ย
กลางวันเลยไม่มีเลยเนี่ย
เนี่ยเห็นไหม นี่คือ แค่บ่อเดียว
เป็นไซส์มัน นี่คือเป็นของเราเอง
อืม
อันนี้ก็คือเนี่ย น้องก็จะแบบ นอนอยู่
โอ้โห อืม
อ่ะก็คือจะนอนอยู่อันนี้อันนี้ก็คือจะเป็นไซส์รุ่นพร้อมผสมเหมือนกันก็คือจะอยู่ที่ห้าเดือน
โอ้นี่ อืม
หกสิบ อ่ะไม่มีอันนี้ไม่มี
ไซส์ห้าเดือนเนี่ย คุณคุณลุงกำลังสวย นี่
ใส่กำลังสวย
เออ
เดี๋ยวหนูจะเปิดให้ดูทุกอันเลยเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะล้างบ่อทำความสะอาด
อ๋อ
ดูซิว่ามันเยอะแค่ไหน
เยอะ
อืม
<laughs>
นะคะคือมองแล้วไม่มีนะคะ
อืมมองแล้วไม่มีปูใช่ไหม
ใช่ใช่ อ่าเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูเลยว่ามันมีปูแค่ไหนกันนะคะ
<laughs> เออ จะทำความสะอาดบ่อพอดีเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้ก็คือเอาจริงก็คือจะสองอาทิตย์แล้ว ก็ใช้ตัวน้ำยา
อืม
สองอาทิตย์แล้วเราเนี่ย
คะสองอาทิตย์แล้วยังไม่ได้ล้างเลย
เหรอ
ก็จะเก็บแต่
เออ
ตัวตายออกบ้างแล้วก็ พวกพืชที่มันเละเทะอะไรพวกนี้เนาะเราจะดึงสายยาง
อืม
ที่ต่อตัวนี้ออกอ่าแล้วก็จะเอาสายยางข้างนอกมาเสียบ เป็นตัวดูดออกไปเลย คือจริงๆแล้วอย่างที่เขาบอกว่าน้ำไม่จำเป็นจะต้องเอาออกหมดดูดได้แค่ไหนก็แค่นั้นแล้วก็เติมน้ำใหม่ใส่เข้าไปเลย
อืม พวกพี่อ่ะ
ก็ไม่ก็คือไล่เอาสายยางไล่ก็ได้มันก็ดูดได้เหมือนกันตัวนั้นคือก็ดูดออก
เออ
อืม
ค่ะแต่ถามว่าเอี่ยมไหมมันก็ไม่ได้เอี่ยมร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะแต่ก็ให้มันมีกลิ่นของเขาอยู่บ้างก็โอเคไง
อืม
อืม
ใช่ไหม เดี๋ยวสิ มาเดี๋ยวพาไปดูอ่าไซส์พ่อแม่
นี่บอกพ่อแม่พันธุ์
ใช่ค่ะ โอ้ยไม่มีเลยเนาะ
อืม <laughs> ไม่มีปูเลย
ทำไมไม่มีปูเลยเนี่ย
โอ้โห พี่ยักษ์
พี่เบิ้ม
พี่ยักษ์พี่ยักษ์
อะไรหนูสัก
พอๆน้องๆปูทะเลเลยเนี่ย
สองอันแล้วยังไม่มีปูเลย
อ๋อตายตาย
ตายแล้วสงสัยไม่มีบ่อไม่มีปูแล้ว
เออ โอ้ย ดูดิ ดูดิ โอ้ย ไม่มีปูคุณผู้ชม <laughs> ตายตาย
อันนี้คือไม่มีปูนะคะ
ตัวพอๆกัน นี่ สองตัวนะ คุณผู้ชมปนอิ่มเลยอะนะ
พอได้อ่ะอ่าป่น ถ้วยหนึ่งเลย
เออ
ข้าว
เลี้ยงไว้ไม่ต้องขายหรอกคุณผู้ชม แค่มีปูกินก็ดู ใช่ไหมไหนสิ ฮะ ใจขายก็ได้ขาย ไม่ได้ขายก็ได้กินนั่นแหละปูเนี่ย เลี้ยงเหอะ
เลี้ยงเลยเลี้ยงเลยพากันเลี้ยง
อืม
แต่เลี้ยง
เยอะๆ
เลี้ยงบ่อน้ำใสไม่ต้องคอยดูเปล่าว่าตัวท้อง
อืม
คือใช่ก็คือการเลี้ยงบ่อน้ำใสเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเวลาล้างบ่อไม่ได้จำเป็นจะต้องเปิดกระเบื้องขึ้น
อืม
ก็แค่คือดูดน้ำเก่าออกไปแล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไป
อืม
นะคะแค่นั้นแต่ว่าหนึ่งเดือน จะต้องมีการรื้อกระเบื้องดูทำความสะอาดกระเบื้องทำความสะอาดคลีนทั้งหมด
อืม
อ่าหนึ่งเดือนต่อครั้งพอซึ่งเวลานั้นก็คือจะเป็นเวลาที่เราสามารถที่จะเช็คปูได้หรือถ้าคุณอยากรู้เอาจริงก็คือเดินเปิดกลางวัน เปิดดูกระเบื้องบ้าง
อืม
ด้านบนน่ะถ้าตัวไหนที่เขา แห้งจริงๆเนาะนั่นก็คืออ่ะจะเป็นตัวที่เริ่มที่จะกลับไข่
อืม
คุณจะแยกหรือไม่แยกอันนี้คือแล้วแต่แล้วแต่คุณเลยนะคะแล้วแต่คุณเลยอ่ะ
อืม อืม อืม
แต่ถ้าหนูเห็นน่ะ
ตัวแห้งๆไม่ลงน้ำนี่คือตัวเขาจะไข่
ใช่แต่ถ้าหนูเห็นเนี่ยก็คือ ก็แยกแต่ว่าจะต้องหากระบอกไม้หรือว่าภาชนะอะไรที่ว่า เอาเขาอยู่ในนี้ได้เนาะ
อืม
เอาเขาขึ้นไป เพราะว่าจับโดนตัวเขาเอาจริงไม่ได้
อืมเครียดใช่ไหม
พวกนี้จะ ใช่พวกนี้จะสลัดไข่ทิ้งได้ง่ายๆเลย
อืม อืม
ดูกล้ามที่เนี่ย
ดูดิ เหมือนปูทะเลเลย <laughs> อุ้ยดูกล้ามดิ
<laughs>
ไม่ใช่ปูแก่ด้วยนะคะ
อืมโห
ถามว่าทำไมตัวโตเอาจริงๆเราเลี้ยงระบบธรรมชาติ
อืมอืม
ค่ะแล้วเราเอาขึ้นมาพักเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยคืออยู่กับเราเนี่ย สองอาทิตย์ขึ้นไปอยู่แล้วคือกินอาหารเม็ดได้อยู่น้ำใสได้แล้ว เราถึงจะจำหน่ายให้กับสมาชิก
เออ ปูนี่พร้อมเอาไปอยู่น้ำใสก็อยู่ได้โอ้โหดูตัวนั้นดิ อยู่
ใช่
ดูนะอยู่บ่อดินก็อยู่ได้
ตัวนี้ตัวเบอเริ่มเลย
ใช่ค่ะ
เออ
ปูปูของหนูเนี่ยจะลงบ่อดินก็ลงได้เลยจะเอาไปไว้น้ำใสก็ได้เลยเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าพวกนี้เขา ปรับแล้วชินแล้ว
อืม อันนี้ไง
ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น
ดู
โอ้
เลยเนี่ย
ท้องอุ้มๆเลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวนี้ตัวผู้
สะเทินน้ำสะเทินบกละ
อืม
อันนี้อันนี้ตัวเมียนะดูตัวเมีย
อืม
นี่
นี่ ตัวเมียตัวเบอเริ่มเลย
ตัวเมียของเราเห็นไหม
โอ้โห ไซส์นี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ขายอยู่ที่คู่ละแปดสิบบาทจ้ะแต่ถ้าไซส์ใหญ่เนี่ยคืออย่างนี้ก็คือเป็นคู่ละร้อย
อืม
อันนี้ก็คือจะรวมกันจริงๆคือบ้านไม่ค่อยมีพื้นที่อะค่ะก็เลยจะต้องเอาปูใสรวมๆไว้หลายๆไซส์
อืม เออ
อืม
แล้วก็คัดแยกเอา ก็คือเราก็จะรู้เนาะว่าไซส์ไหนเป็นไซส์ไหนถ้าเกิดแปดสิบบาทก็คือจะเป็นรุ่นนี้เนาะเนี่ยรุ่นนี้ อ่ะ นี่รุ่นไซส์นี้ สี่จุดห้าถึงห้า เซนนะคะ
อืม
ไซส์นี้ก็คือจะแปดสิบบาทแต่ถ้าไซส์โบเลยไซส์ใหญ่เลยก็คือจะเป็นห้าเซนขึ้นไป
นี่
อ๋อก็คือจะเป็นคู่ละหนึ่งร้อยบาท
นี่ไอโบไอโบ
อืม เด้อไอ้
อ๋อ
นี่ตัวนี้ตัวเมีย
ตัวเมีย
เดี๋ยวขออนุญาตจับตัวผู้ใหม่ดีๆแหละ มานี่ลูก ดูความที่ว่ามันดื้อสิ
เออปกป้องตัวเอง
อืม อืม
อืม
ไซส์นี้ก็จะเป็นคู่ละหนึ่งร้อยบาทนี่
อืม
นะคะ
ปูละร้อย
ใหญ่ๆอย่างนี้เลย
สปริงตรงเต่งแล้วอ่ะ
ตัวนี้คือตะบิ้งลดลงแล้วเห็นไหมอ่า
เออ สปริงบวมแล้วอ่ะ
ได้ ก็คือ น่าจะมีไข่แล้ว
เออ
<laughs> เราก็ไม่กล้าจับเนาะ
เออ
เราก็ไม่อยากจับ
กลัวมันจะเครียด
ไปดูอะไรเขาปล่อยเขาไม่เป็นไร
อืม
เนี่ยทุกตัวเลยเห็นไหม
อืม
จะเป็นอย่างนี้หมดเลย
อ๋อ
ค่ะ
อ่า เลี้ยงน้ำใสก็คืออย่างนี้
ใช่ค่ะ
ให้อาหารวันเท่าไหร่วันละกี่รอบ
เอ่ออาหารของหนูจะให้วันละครั้งค่ะ
ให้
เฉพาะช่วงเย็นนะหกโมงหลังหกโมงไป
ถ้าบ่อบ่อดินนี่เราให้อาหารเป็นพวกอะไรเอ้ยบ่อบ่อเนี่ยบ่อน้ำใส
ของ บ่อน้ำใสของหนูจะเน้นเอ่อเป็นอาหารปลาดุกเม็ดเล็กเลยแล้วก็คือจะให้ไปตลอดจนถึงเวลาที่เราจะเปลี่ยนน้ำหนูจะให้อาหารสด
อืม
ค่ะเพราะว่าบางทีอ่ะสามวันเปลี่ยนทีเนี้ยพอวันที่สี่เราจะให้อาหารสดละ
อาหารสดเป็นพวก
ก็ของหนูจะเป็นพวกกุ้งฝอยพวกปลาพวกที่มันมีอ่าแคลเซียม
อ๋อ
ค่ะ
โอเค
อะไรที่เรามองแล้วมันเป็นแคลเซียมเนี่ยคือสามารถให้เขาได้เลยตรงนี้คือจะไปช่วยในเรื่องของการลอกคราบนะคะเขาจะได้ลอกแล้วออกมาสมบูรณ์ไม่มีการตายเกิดขึ้น
อืม อืม
ส่วนใหญ่อะสมาชิกอาจจะท้อเพราะว่าปูลอกคราบแล้วก็ตาย
ปูลอกคราบแล้วตาย
ใช่อาจจะผ่านอาจจะผ่านแต่ผ่านไปสองวันเอาตายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะเป็นอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งคือเรื่องอาหารจำเป็นมากเลยเพราะว่าพวกนี้เขาจะเป็นสัตว์ที่มีกระดอง
อืม
อ่าแล้วทีเนี้ยถ้าไม่มีแคลเซียม
ลอกคราบไม่ได้
ลอกคราบไม่ได้ลอกคราบไม่ผ่านกำลังดึงดึงดึงถอยหลังถอยหลังไม่ทันเพื่อนมาเจาะเอาไปแล้ว
อื
กินเข้าไปแล้วใช่ไหมคะก็คือจะเป็นลักษณะนี้มากกว่าส่วนใหญ่เนาะที่ว่า
ม อืม อืม
ทำไมปูมันถึงตายบ่อยและอีกอย่างหนึ่งจะเจอมากเลยบ่อยมากเลยเคสนี้ ทำไมปูหนูถึงไม่ท้องสักทีรับมาสี่เดือนห้าเดือนแล้วไหนบอกว่าไม่เกินสามเดือนไงอาจจะประมาณนี้
เออ
หนูก็เลยบอกว่าอ่าหนูถามย้อนกลับไปเนาะนิดนึงว่า คุณล้างน้ำบ่อยแค่ไหนคะหนูล้างทุกวันเลยค่ะเออนั่นก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ทำให้ปูอ่ะเขาเอ่อไม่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 ขับไข่ให้
อืม อ๋อ
ไม่มีลูกให้คุณ
ล้างบ่อยไป
ก็ถูกรบกวน
ใช่เพราะการการที่ว่าคุณเปลี่ยนน้ำบ่อยเนี่ยเขาต้องปรับสภาพทุกวันน่ะ
เออ
บางวันเนี่ยคุณไม่ได้ชั่งน้ำหนักของน้ำถูกไหมว่าน้ำคุณใส่วันหนึ่งเนี่ยแค่ไหนมันจะได้มีปริมาณหรือว่าเขาเรียกนะ
เออ เออ
อ่ อ่าแร่ธาตุอะไรก็แล้วแต่เท่ากันทุกทุกวันถูกป่ะ
อืม อืมอืม
เขาปรับทุกวันอะไรเนี่ยไม่มีเวลาสบายใจบ้างเลย
เออปรับตัวกับค่าพี
ใช่
เอช ต่าง
ใช่ใช่อย่างนั้นแหละเขาก็เลย
ๆอืม
พวกนี้ถ้าเกิดเขารู้สึกว่าไม่ปลอดภัย
เขาเครียด
เขาจะไม่ทำการขับไข่เลยนะเหมือนกันค่ะถ้าเกิดว่าเขามีลูกตัวดำๆที่ท้องแล้วคุณจะว่าเอาเขาไปอยู่ตรงไหนแล้วเขาจะสลัดลูกให้คุณไม่ใช่นะ
โอเค
ถ้าเขารู้สึกไม่ปลอดภัยเขาก็จะไม่มีทางสลัดลูกนะคือจนแบบเขาจะเอาอุ้มลูกไว้จนลูกเขาไต่ออกมาเองนั่นแหละ
อืม ไต่หนีเองอ่ะ
ใช่
อ๋อ อันนี้ก็คือให้ดีก็ประมาณสองอาทิตย์เนาะเปลี่ยนน้ำ
เอออันนี้แล้วแต่เลยดีกว่าอย่าไปฟิกเลยว่าจะต้องเป็นสองสามวันสามอาทิตย์หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ
อืม ดู
คือเราดูว่าการให้อาหารของเราเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ให้อาหารมันเยอะน้ำมันก็จะไม่เน่าเร็วถูกไหมคะเรื่องพืชน้ำเนี่ยให้ใส่ให้เน้นเข้าไปเลยเยอะๆอันนี้ก็คือช่วยฟอกค่ะช่วยฟอกให้น้ำมันมีออกซิเจนด้วยแล้วก็
อืม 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 พืชน้ำจอกแหนพวกเนี้ย
ใช่กรองเอาไอ้พวกตะกอนอะไรพวกนี้ไปด้วยอ่ะก็คือจะช่วยเรื่องน้ำใสได้เยอะ
อืม จ้ะ
จ้ะ
โอเค ก็คงได้ความรู้กันไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ขอบพระคุณที่รับชมแล้วค่ะเดี๋ยวคุณป้ารับน้องปูก่อนเห็นแล้วคันเขี้ยวอยากจะ
ใช่ว่าเป็นอาหาร ผลิตภัณฑ์
อ๋อ
อ๋อปูตายเยอะเราก็จะได้ทำผลิตภัณฑ์เยอะนะคะแต่ตอนเนี้ย
อ่า อ่า ใช่ อ่า
ปูอ่า
ปูเราไม่
เราไม่มีตาย
เออ
<laughs> มันก็เลยไม่ได้ทำน้ำพริกขึ้นมาตอนนี้ก็คือจะเป็น
อ่า
สองตัวนี้จะเป็นน้ำพริกเผามันปูกับน้ำพริกนรกมันปูนะคะสองตัวของเราแล้วเราก็จะมีอ่าเดี๋ยวหนูจะให้ดูตรงนี้อันนี้จะเป็นมันปูที่เรา
อ่า อ่า
แคะออกมาตอนนี้จะเป็นใช่มันปูล้วนนะคะ
แค่ออกมา เออถ้าใครปูตายก็แค่ไว้
ใช่ค่ะก็
ก็ขายอยู่ที่กิโล
ตัวนี้ของเราจะขายอยู่ที่กิโลละ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะเท่านั้น
อืมรับซื้อไหม
รับซื้อค่ะ
รับซื้อนะคะใครก็ถ้าเลี้ยงปูแล้วปูตายแค่มันปูไว้เก็บสะสมไว้แล้วมาขายรับซื้อกิโลละ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ อันนี้คือเดี๋ยวค่อยมาคุยกันดีกว่าเพราะว่า
เดี๋ยวค่อยมาคุยกัน
ราคาเนี่ยมันขึ้นลงใช่อยู่กับกลไกของตลาดด้วยเนี่ยคือเป็นปูตายอ่าหน้าบ่อของเราใครเลี้ยงปูไม่ตายมาบอกหนูหน่อยนะหนูจะไปขอความรู้
มันขึ้นลง โอเค อ่า อ่า อ่ามันก็มีตาย
ซึ่งของเราตายทุกวันอ่าอาจจะเป็นบ่อละสองตัวสามตัวอะไรอย่างเงี้ยคือมันเรื่องเป็นปกติมากเลยที่เขาตาย
อืม อืม อืม
การตายเขามีหลายสาเหตุอย่างเงี้ยอ่ะสภาพเนี้ย คือสลัดออกไปหมด
อืม
เครียด อ่ะเครียดแน่นอนอันนี้นะคะเป็นการเครียดเครียดปูเครียดเกิดจากอะไรอ๋อเมื่อวานเราเปลี่ยนน้ำอ่าเราเปิดหลบอ่ะก็อาจจะเป็น
อืม อืม
ความเครียดที่เขาสลัด ออกก็ได้เนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นลักษณะนี้หมดเลยนะคะถ้าเกิดว่าปูกัดกันน่ะมันจะมีรอยดึงรอยฟันคือขามันจะไม่ได้หลุดขนาดนี้ไม่ได้หลุดแบบนี้
อืม อืม อืม
ค่ะมันก็จะเป็นรอยหยักๆอะไรพวกนี้เนาะ
ถ้าเหลือมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะแสดงว่ากัดกัน
ใช่ อันเนี้ยถามว่าเก็บไปทำไมขายได้นะคะที่นี่ขายอยู่ที่กิโลละหนึ่งร้อยบาทไม่พอขายค่ะ
อ่า อ๋อ
ใช่คือไม่พอขายเลย
จ้ะ
แล้วก็ มันปูที่แงะแล้วกระดองกับหน้าอกไปไหนก็ขายอีกเหมือนกัน
ขายอีกเหมือนกัน
ใช่กระดองทำความสะอาดตากแห้งเราก็เก็บเอาไว้อยู่ข้างด้านหน้านู้นเนาะตรงนี้ก็คือ
เออ ขายได้ถึงกระดองแห้งๆแต่คุณต้องทำความสะอาดตากแห้ง
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ก็คือต้องทำความสะอาดให้สะอาดจริงๆ
อ่า อืม
ค่ะแล้วก็เก็บไว้
แล้วก็แล้วไอ้น้ำพริกขายยังไง
อันนี้น้ำพริกขายอยู่ที่กระปุกละหกสิบบาทจ้ะ
หกสิบบาท
ใช่
อืม
เน้นๆเลยทั้งมันทั้งเนื้อปูนะ
แต่อร่อย คุณป้าเคยกินน้ำพริกอะไรนะตอนนั้นอ่ะเราซื้อตาแดงหรือมันปูนี่แหละ เออเดี๋ยวจะซื้อกลับอยู่เพราะว่ากินคลุกข้าวอร่อยมาก
ต้องลองชิมของมันต้องลอง
ของมันต้องลอง โอเคค่ะขอบพระคุณค่ะ
ใช่